สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ก็ได้มีเพื่อนๆถามมาถึงน้ำยาไล่แมลงด้วยสูตรยาฉุนหรือยาเส้นนะคะ วันนี้ยายแมวก็จะมาอธิบายและบอกให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูน้ำยาไล่แมลงด้วยน้ำหมักยาฉุนหรือยาเส้นนะคะ เพื่อนๆ เพราะมีเพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ถามมาว่าถ้าน้ำหมักของเราหมักแล้วเราใช้ไม่หมดเปิดมามีกลิ่นเหม็น ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะมีกลิ่นเหม็นเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะคะ ไม่เป็นปัญหานะคะเพื่อนๆสำหรับกลิ่นของเขานะคะ เราสามารถเก็บไว้ได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ใส่ขวดแล้วก็เก็บไว้นะคะ วิธีการก็คือ หลังจากที่เราได้ยาฉุนหรือยาเส้นนะคะ แบบซองมาแล้วนะคะหรือเพื่อนๆจะซื้อแบบห่อแบบอะไรก็แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาแช่นะคะ แช่น้ำเปล่านะคะ หมักไว้หนึ่งคืนค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราหมักทิ้งเขาไว้หนึ่งคืนนะคะ หมักเพื่ออะไร เพื่อให้สารต่างๆที่มีอยู่ในยาฉุนหรือยาเส้นนะคะ ออกมาให้มากที่สุดนะคะ แล้วสงสัยว่าเราแช่น้ำแล้วนำไปใช้ได้เลยไหมมันก็ได้นะคะ แต่ว่าฤทธิ์ก็จะน้อยกว่าการที่เราหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ เพราะว่าการแช่แค่เพียงวันเดียวนะคะ มันไม่สามารถที่จะมีสารต่างๆออกมามากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ เพื่อระยะเวลาของหนึ่งคืนนะคะ สารต่างๆที่อยู่ในยาฉุนยาเส้นนะคะ ได้ออกมาให้มากที่สุดนะคะ หลังจากที่เราหมักทิ้งไว้แล้วนะคะหนึ่งคืนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สีเขาก็จะเข้มๆแบบนี้นะคะหลังจากนี้นะคะเราก็จะนำมากรองนะคะเพื่อนๆนำมากรองใส่ขวดเพื่ออะไรเพื่อสะดวกในการหยิบใช้นะคะ เราจะนำไปใช้ตอนไหนใช้ได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ต้องมากรองเรื่อยๆนะคะ กรองครั้งเดียวใส่ขวดไว้นะคะ เพราะว่าแต่ละครั้งเราก็ใช้ไม่เยอะนะคะ เราหมักแค่ครั้งละหนึ่งซองก็พอนะคะสำหรับพืชสวนของเรานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ได้ว่าฉีดเป็นไร่เป็นสวนใหญ่ๆนะคะ เราฉีดเล็กน้อยเราก็หมักแค่หนึ่งซองนะคะ ไม่ต้องหมักเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเหลือเยอะก็อยู่นานนะคะ นานเกินมันก็หมดประสิทธิภาพ อยู่สักเดือนนึงมันก็ยังโอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับยาฉุนยาเส้นน้ำหมักของเรานะคะ ค่ะหลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่ขวดนะคะ แล้วเพื่อนๆถามว่าถ้ามีกลิ่นเหม็นกลิ่นเหม็นเป็นเรื่องปกติของเขานะคะ เพราะว่ายาฉุนยาเส้นโดยปกติแล้วใครสูบก็จะมีกลิ่นอยู่แล้วนะคะสำหรับยาฉุนยาเส้นนะคะ ก็จะมีกลิ่นอ่า ติดตัวหรือว่าติดปากนะคะ พวกนี้นะคะก็จะมีกลิ่นอยู่แล้ว เพราะว่ายิ่งหมักนะคะ หมักค้างคืนก็จะมีกลิ่นแรงๆแบบนี้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะเพื่อนๆสำหรับกลิ่นของน้ำหมักยาฉุนยาเส้นนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ เป็นเรื่องปกติของเขานะคะ แล้วประสิทธิภาพนะคะ หรือคุณภาพก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันนานเกินเดือน แล้วคิดว่ามันจะไม่มีประสิทธิภาพนะคะ เราก็หมักใหม่ก็ได้นะคะ เลยเดือนเราไม่ใช้ก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ค่ะ วันนี้ยายแมวก็มาบอกให้กับ เอฟ ซี และเพื่อนๆฟังนะคะว่ากลิ่นของน้ำหมักยาฉุนหรือยาเส้นนะคะ มีกลิ่นเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ผิดหรือว่าไม่แปลกนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเขาก็จะมีกลิ่นแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ หมักไว้ใช้เองก็ประหยัดรายจ่ายนะคะ